สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนวิชาภาษาไทยกับครูปูวันนี้นะคะมาในรูปแบบคลิปวิดีโอ เราอยู่ในหน่วยที่ 3 เรื่องภัยเงียบนะคะวันนี้เนื้อหาที่จะเรียน เป็นเรื่องการบรรยายและการพรรณนาบอกไว้ก่อนว่าวันนี้ ดูคลิปวิดีโอประกอบแล้วทำงานในสมุดนะคะวันนี้ไม่ต้องใช้ชุดกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราจะเขียนคำตอบเขียนแบบฝึกหัดกันในสมุดค่ะ ให้เตรียมสมุดไว้รอให้พร้อมเลยนะคะใครยังไม่ได้เตรียมไปหยิบสมุดก่อนได้เลยค่ะหยุดวิดีโอสักครู่ค่ะ เอาละค่ะ เราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเรื่องการบรรยายและการพรรณนาค่ะ การบรรยายและการพรรณนาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าทักษะการเขียนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการถ่ายทอดกระบวนการคิดให้ออกมาในรูปแบบอักษรเพื่อใช้กับตนเองหรือว่าให้ผู้อื่นได้อ่านนะคะเพราะฉะนั้นการเขียนเนี่ยมีความสำคัญในการที่จะใช้ภาษาให้เหมาะสมกับเรื่องที่จะเขียนหรือว่าประเภทของงานเขียนค่ะ ซึ่งในโวหารการเขียนเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่ด้วยกัน5โวหารนะคะได้แก่บรรยายโวหารพรรณนาโวหารเทศนาโวหารสาธกโวหารแล้วก็อุปมาโวหารค่ะ แต่ว่าในระดับชั้นป .5 เดี๋ยวเราเรียนกันไป2อย่างก่อนก็คือบรรยายและพรรณนาโวหารค่ะ เขาบอกว่าบรรยายและพรรณนาโวหารเนี่ยเป็นโวหารหลักที่ใช้ในการเขียนทั่วๆไปค่ะ การเขียนบรรยายและพรรณนาเนี่ยเป็นการเขียนเพื่อสื่อสารให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นภาพหรือว่ารายละเอียด ซึ่งผู้เขียนเนี่ยต้องมีความรู้พื้นฐานในการเขียนเป็นอย่างดีนะคะ เรามาดูอันแรกค่ะบรรยายโวหารเนี่ยคือโวหารที่ใช้ในการเล่าเรื่องหรืออธิบายเรื่องราวต่างๆตามลำดับเหตุการณ์ การเขียนจะมีความชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมานะคะรวบรัดกล่าวถึงแต่สาระสำคัญจะไม่มีรายละเอียดปลีกย่อยให้มากนักนะคะ งานเขียนที่ควรใช้บรรยายโวหารได้แก่การเขียนรายงานหรือว่าตำราวิชาการบทความต่างๆค่ะ รวมถึงข่าวด้วยค่ะ หลักในการเขียนบรรยายนะคะอันแรกก็คือ 1 เราต้องเลือกเรื่องที่จะเขียนเนี่ยตามที่คนเขียนถนัดหรือว่ามีความรู้เป็นอย่างดีนะคะถ้าเรื่องที่ไม่มีความรู้ก็เขียนได้ไม่ดีแน่นอนนะคะข้อที่2ให้เขียนเฉพาะสาระสำคัญนำเสนอแบบตรงไปตรงมาว่าใครทำอะไรอย่างไรเลย ข้อที่3ใช้ภาษาให้ผู้อ่านเข้าใจง่ายค่ะ ข้อที่4การเรียบเรียงต้องมีความสละสลวยต่อเนื่องสัมพันธ์กันทั้งบทความนะคะ นี่คือหลักการเขียนบรรยายโวหารค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวอย่างนะคะบรรยายโวหารอันแรกจะเป็นแบบร้อยแก้วร้อยแก้วนะคะก็คือความเรียงไปเรื่อยๆไม่มีการใช้เป็นคำประพันธ์นะคะ อันนี้ตัวอย่างเป็นมาจากเรื่องสั้นชนบทนะคะเป็นเรื่องของผึ้งมิ้มค่ะก็จะบรรยาย ให้เห็นชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นข้อความไปเลยนะคะลองอ่านดูได้นะคะนักเรียน ถ้าใครอ่านไม่จบหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครอ่านจบเรียบร้อยแล้วเราไปต่อได้เลยนะคะ ต่อมาตัวอย่างการบรรยายโวหารแบบร้อยกรอง ร้อยกรองก็คือคำประพันธ์ใช่ไหมคะ อันนี้มาจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนะคะ ประพันธ์โดยสุนทรภู่นะคะ ก็จะบรรยายอันนี้เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับเกาะแก้วพิสดารนะคะ อันเกาะแก้วพิสดารสถานนี้ ก็จะบรรยายว่าเกิดอะไรขึ้นให้เห็นภาพเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ ค่ะ ไปต่อกันที่พรรณนาโวหารนะคะ ถ้าพรรณนาโวหารเนี่ยจะมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือมุ่งให้เห็นความแจ่มแจ้งละเอียดละออ ให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์ซาบซึ้งเพลิดเพลินไปกับข้อความนั้น การเขียนพรรณนาโวหารเนี่ยจะยาวกว่าเขียนบรรยายค่ะ เพราะว่าพรรณนาต้องให้เห็นภาพเห็นเข้าใจถึงอารมณ์นะคะ ดังนั้นจะมีการเล่นคำเล่นเสียง แล้วก็ใช้ภาพพจน์ให้เห็นชัดเจนในสมองตอนที่เราอ่านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพรรณนาจำไว้พรรณนาเนี่ยมันก็คือการทำให้เกิดภาพนั่นเองค่ะ มาดูหลักการเขียนพรรณนาโวหารนะคะ 1 คือต้องเลือกใช้คำให้มีความหมายชัดเจน อาจจะใช้เสียงสัมผัส เพื่อให้เกิดความไพเราะของข้อความได้ค่ะ และ 2 ต้องมีใจความดีมุ่งให้เกิดภาพอารมณ์ความรู้สึกที่สอดคล้องกับเนื้อหาเลยนะคะ และข้อที่ 3 ก็คือใช้อุปมาในการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดนะคะ เช่นอุปมาสีขาวราวกับสำลีนะคะ อย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้คือตัวอย่างพรรณนาโวหารประเภทร้อยแก้วนะคะ นักเรียนดูข้อความจะเห็นว่ามีการบรรยายให้เห็นภาพชัดเจน อย่างเช่นตรงที่ว่า แลละลิ่วเห็นเป็นทางสว่างไปทั่วประเทศ สุดสายตา ดูประหนึ่งมีหัตถ์ทิพย์มาปกแผ่อำนวยสวัสดีเห็นไหม อ่านแล้วจะรู้สึกว่ามองภาพจินตนาการภาพในสมองตามได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ลองอ่านดูได้นะคะ หยุดวิดีโอแล้วลองอ่านตัวอย่างได้ค่ะ ต่อไปเป็นงานแล้วนะคะ เนื้อหาวันนี้มีเท่านี้ไม่เยอะนะคะ นักเรียน งานก็ไม่เยอะเช่นเดียวกันไปเตรียมสมุดมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อย แบบฝึกหัดมี 2 ตอนสั้นๆนะคะ ตอนที่ 1 มีจำนวน 5 ข้อ ตอนที่ 2 มีจำนวน 2 ข้อ วันนี้มีแค่ 7 ข้อเบาๆนะคะ รูปแบบแบบฟอร์มการเขียนนักเรียนเขียนตามกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ว่าเขียนก่อนว่าคำตอบแบบฝึกหัดเรื่องการบรรยายและการพรรณนา นักเรียนก็เขียนไปตอนที่ 1 บรรทัด 1 1 บรรทัด 2 เลข 2 บรรทัดที่ 3 เลข 3 บรรทัดที่ 4 เลข 4 และบรรทัดที่ 5 เลข 5 เพื่อรอไว้ตอบว่าจะเป็นตอบว่าบรรยายหรือพรรณนานะคะ เดี๋ยวจะมีคำถามให้ดูในต่อช่วงต่อไปนะคะ อีกแป๊บหนึ่ง อันนี้คือแบบฟอร์มการตอบตอนที่2นะคะ ลอกแบบฟอร์มลงไปในสมุดของเราก่อน ตอนที่2มี2ข้อนะคะ ก็เขียนข้อที่1เป็นข้อความเชิงจุดๆเป็นข้อความที่บรรยายถึงอะไร เดี๋ยวจะมีบอกเชิงก็มี2เชิงใช่ไหม เชิงบรรยายกับเชิงพรรณนาค่ะ เอาละค่ะ ลอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อย ถ้าไม่ทันย้อนกลับวิดีโอหรือหยุดวิดีโอนะคะ เราจะไปเริ่มที่ แบบฝึกหัดตอนที่1ข้อที่1กันค่ะ อันนี้คือแบบฝึกหัดตอนที่1ข้อที่1นะคะ อ่านข้อความแล้ววิเคราะห์นะคะ ตอบว่าเป็นบรรยายหรือว่าการพรรณนานะคะ ครูอ่านข้อที่1ให้ฟังก่อนนะคะ ที่เหลือนักเรียนอ่านด้วยตัวเองได้เลยนะคะ ข้อที่1พระอาทิตย์ดวงกลมโตค่อยๆโผล่พ้นสันเขาที่ทอดยาวทะมึนใหญ่ผ่านหมอกสีขาวหม่น ณ เบื้องล่างมองเห็นแม่น้ำโขงเป็นประกายวิบวับ เมื่อมีแสงทองมากระทบ กระแสน้ำพลิ้วเป็นระลอกราวกับมีมือมาโบกพัดอย่างแผ่วเบา สายลมพัดระเรื่อยผ่านผิวกายเย็นฉ่ำชื่นใจ ฟังจากที่ครูอ่านนะคะ หรือว่า นักเรียนลองอ่านเอง นักเรียนสามารถ วิเคราะห์ได้ไหมว่ามันเป็นบรรยายหรือว่าเป็นพรรณนา เห็นภาพชัดเจนไหมคะ ลองคิดดูแล้วตอบเลยว่าบรรยายหรือการพรรณนา ถ้าใครยังไม่ได้หยุดวิดีโอนะคะ แล้วก็วิเคราะห์อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ถ้าใครตอบได้แล้ว ไปที่ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่2ค่ะ ลองอ่านด้วยตัวเองได้เลยนะคะ หยุดวิดีโอก่อนได้เลยค่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปข้อต่อไปนะคะ ถ้าใครยังไม่จบหยุดวิดีโอเพื่ออ่านก่อนได้เลยค่ะ ข้อที่3ค่ะ อันนี้เป็นข้อความประเภทร้อยกรองนะคะ ลองอ่านดูแล้ว วิเคราะห์ว่ามัน บรรยายหรือพรรณนาดูจากว่ามันพูดอย่างตรงไปตรงมาหรือว่ามีการทำให้เห็นภาพชัดเจนในสมองของเรา ถ้ายังไม่ได้หยุดวิดีโอไว้ก่อน ถ้าใครตอบได้แล้วไปต่อที่ข้อที่4ได้เลยค่ะ ข้อที่4ก็ยังเป็นร้อยกรองอยู่นะคะ เป็นกลอนสั้นๆนะคะ น่าจะไม่ยากนะคะ ไปต่อที่ข้อสุดท้ายในตอนที่1ค่ะ ข้อที่5นะคะเป็น ประเภทร้อยแก้วความเรียงธรรมดาลองอ่านดูแล้ววิเคราะห์ว่า เป็นการบรรยายตามเหตุการณ์หรือเป็นการพรรณนาให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ไม่น่าจะเกินความสามารถของนักเรียนป .5 ที่น่ารักทุกคน ตอบให้เรียบร้อยนะคะถ้าใครไม่ทันหยุดวิดีโอย้อนวิดีโอ ถ้าใครเรียบร้อยแล้วเราไปต่อที่ตอนที่2นะคะมีอยู่2ข้อด้วยกัน ตอนที่2ค่ะข้อความยาวนิดนึงนักเรียนลองหยุดวิดีโอแล้วอ่านดูก่อนนะคะแล้วตอบให้ได้ว่าเป็นข้อความเชิงบรรยายหรือข้อความเชิงพรรณนา และก็ตอบเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าบรรยายถึงเรื่องอะไรหรือพรรณนาถึงเรื่องอะไรค่ะ หยุดวิดีโอได้เลยนะคะ ถ้าใครเรียบร้อยแล้วไปต่อที่ข้อที่2ข้อสุดท้ายสำหรับงานในวันนี้ค่ะ ข้อความมาแล้วลองอ่านดูนะคะหยุดวิดีโอแล้วอ่านแล้ววิเคราะห์ว่าเป็นข้อความเชิงบรรยายหรือว่าพรรณนานะคะ แล้วเป็นบอกว่าเรื่องอะไร น่าจะไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆทุกคน เอาละค่ะ ถ้าไม่ทันก็หยุดวิดีโอให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ทำให้เสร็จนะคะ ค่ะแล้วก็ วันนี้มีเท่านี้นะคะขอให้ทำงานตามที่ครูมอบหมายให้เรียบร้อยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ